ถ้าไม่มีเอกสารตัวนี้ไปเรียนที่ญี่ปุ่นไม่ได้นะ เวลาเราไปเรียนที่ต่างประเทศสิ่งแรกที่เราคิดถึงนะก็คือเราต้องไปทำวีซ่าไปเรียนระยะสั้นก็ใช้ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ระยะยาว เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่าสถานภาพการพำนักนะครับผมนั่นก็คือตัวของ COE นะผมหรือ Certificate of Eligibility ซึ่ง COE เนี่ยก็คือใบรับรองสถานภาพการพำนักของเราเมื่ออยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะตัวของ COE ตัวเนี้ยเราจะต้องนำไปที่สนามบินอีกทีนึงนะผมพอเราเข้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะนำใบเนี่ยครับแลกกับบัตรประจำตัวให้เราอีกทีหนึ่งบัตรประจำตัวเรียกว่าไซริวการ์ดนะผมเราก็จะเหมือนเป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะเมื่อเราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ใช้ในงานราชการต่างๆ สมัครบัตรนู่นนี่นั่นเนี่ยก็ต้องใช้บัตรใบนี้นั่นเอง ซึ่งตัวของ COE เนี่ยโดยปกติทางตม.ญี่ปุ่นใช้เวลาพิจารณาเนี่ยประมาณ 3-4 เดือนเลยทีเดียวนะผมซึ่งเราไม่สามารถเร่งเขาได้ด้วยนะครับผมฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเราจะต้องสมัครล่วงหน้าเนี่ยประมาณ 5-6 เดือนกันเลยทีเดียวนะทำให้เราจะต้องตรวจสอบเอกสารเตรียมเอกสารเนี่ยล่วงหน้ารวมถึงวางแผนให้ดีก่อนนะผมว่าเราจะไปเรียนเมื่อไหร่ยังไง และเอกสารจะต้องยื่นอะไรเมื่อไหร่บ้างนะครับทีนี้แน่นอนว่าเอกสารตัวนี้ครับมีความสำคัญมากๆนะครับและก็มีการพิจารณาทั้งผ่านและไม่ผ่าน ถ้าเกิดว่าเอกสารตัวนี้ไม่ผ่านจะเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันดีกว่านะครับ